สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ คุณได้คิงถือเหรียญกลับหัวเขาได้ The Lover นะคะไพ่ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะความไม่มั่นคงนะคะภายในจิตใจ ความคิดรู้สึกแบบ sensitive ระแวงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ด้วย ต้องหนักแน่นหน่อยนะคะ แฟนคุณก็ได้ไพ่ไม่ค่อยดี Lover ขึ้นมากับหัวก็หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคนรักหรือไม่ก็ despair นะคะ การต้องอยู่ไกลกันนะคะ ระหว่างคนที่เป็นคู่กันอะไรแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นพลังงานที่สั้นๆนะคะ แค่ดวงรายวันนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากกับมัน มีพลังงาน don't stop ซึ่งก็หมายถึงว่าอย่าท้อแท้นะคะ วันนี้ผิดใจกันก็จริง ทะเลาะกันก็จริง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกลาบอกเลิกอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ attraction ก็หมายถึงว่าคุณสองคนก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ